สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เอาของมาแจก นี่ Cooler Master Headband หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าอะไรนะผ้าบัฟ คือผมก็ไม่รู้นะมันเขาเรียกผมเรียกว่าผ้ามหัศจรรย์แล้วกัน เพราะว่ามันทำได้หลายรูปแบบ จะไปซูมใกล้ๆ มันก็จะไม่เห็น เพราะว่าตั้งกล้องถ่ายนะ เอาเป็นว่า มันใช้งานได้หลายรูปแบบแล้วกันนะ มีอยู่ 3 ชิ้น มูลค่าชิ้นละ 490 บาท เดี๋ยวผมจะส่งให้ฟรีๆเลย โดยแต่ละชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน ก็คือ เดี๋ยวจะตั้งคำถาม นะ คือข้อแรก อันนี้ เคส เอาเป็นว่าตั้งคำถามเลยแล้วกัน เคสที่ผมใช้ mod ในงานCooler Master Case Mod World Series 2016 นะ เป็นเคสรุ่นอะไร โอเค 1 อัน วางไว้ก่อน ข้อที่ 2อะไรดีวะ ระยะเวลา สิ้นสุดการประกวด วันไหน โอเค ข้อสุดท้าย เดี๋ยวไปนึกก่อน จำไม่ได้แล้ว นะครับ อ่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ โปรเจกต์ที่ผมจะส่งใน รายการนี้ มีชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร นะ ทั้งหมดมี 3 คำถาม เดี๋ยว หลังจากผมโพสต์ลงใน กลุ่มแล้ว ทีนี้ก็ตอบไว้ที่ใต้เมมแล้วกันนะ ว่า ข้อไหนตอบว่าอะไร ให้คนละ 1 ข้อนะ มี 3 รางวัล ใครตอบก่อนก็ได้ไปก่อน แล้วเดี๋ยว inbox มานะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงแล้วกันสำหรับ รายการแข่งของ CM World Series Case Mod นะ 2016 ถ้าใครอยากจะลงก็ทำไว้ มันเป็นเขาเรียก จริงๆ ถ้าไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรก็ลงไปก่อน ถือว่าเอาประสบการณ์ อย่างผมก็ลงมาประมาณ 2 ปีละ ปีแรกลงเอาประสบการณ์ ลงเอาฟอฟ้าวนะปีที่ 2 ก็ลงเหมือนกัน ดังนั้น คือ ให้คิดว่าไปหาประสบการณ์ดีกว่า ส่วนรางวัลถ้าได้ก็ โชคดีไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอกาสข้างหน้ามันก็มีอีกหลายเวที เราก็ ค่อยๆทำไปแล้วกันนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันกับCM Case Mod World Series 2016 นะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.